ครับ สวัสดีครับ พบเจอกันอีกแล้วครับ กับปิยะพลรถบ้านนะครับ วันนี้นำเสนอนะครับ อีซูซุมังกรทองนะครับอีซูซุมังกรทอง หัวเดียวนะครับ ติดเครื่องแล้ว มีเครื่องเสียงด้วยนะครับ เครื่องเสียงเต็มเลยคันนี้นะครับ มีเครื่องเสียงด้วยนะครับ ให้ไปหมดเลยไม่ถอดนะครับ เป็นตอนเดียวนะครับ เป็นตอนเดียว คันนี้เป็นปี 34 นะครับ 2534 เครื่อง 87 แรงม้านะครับ เครื่อง 87 แรงม้ากระบะปูพื้นไลเนอร์เรียบร้อยนะครับ เอกสารชุดโอนครบนะครับ ได้ล้อแม็กด้วยนะครับ ได้ล้อแม็กด้วยนะครับ ภาษี ขาดเดือนเดี๋ยวต่อให้ครับไม่มีปัญหาครับ ภาษีขาดเดือนต่อให้ครับไม่มีปัญหาครับ หรือจะไปต่อเองก็ได้นะครับ สีน้ำเงินนะครับขับไกลมาจาก เชียงใหม่ถึงขอนแก่นเรียบร้อยนะครับขับ วิ่งยาวขอนแก่นมา ถึงขอนแก่นเรียบร้อยจากเชียงใหม่นะครับ คันนี้ ได้แอร์ได้ power ด้วยนะครับมีแอร์มี power ด้วยนะครับ ดูครับห้องเครื่องสวยนะครับ พวงมาลัย power แท้โรงงานเลยนะครับ แอร์ให้พร้อมนะครับหม้อน้ำนิ่งๆนะครับ ความร้อนไม่พดไม่ดันนะครับ เครื่องไม่ไอนะครับ เครื่องยังได้อยู่นะครับ เครื่องได้อยู่ เพจเดิมนะครับเพจเดิมนะครับเครื่องนี้นะครับเหยียบมันเหยียบพุ่งนะครับตัวนี้ครับ เหยียบเครื่องยังดีอยู่นะครับ ได้ power ได้แอร์นะครับ power ได้แอร์ปี 2534 นะครับ ปี 2534 เป็นหัวเดียวนะครับ หายากนะครับ หัวเดียวหายาก สนใจ 0986458138 นะครับ 0986458138 นะครับ ราคาตั้งไว้ที่ 69,000 ก่อนนะครับ 69,000 บาทก่อนนะครับ สนใจสอบถามมาได้นะครับ ราคาคุยกันได้เลยครับ รถจอด บ้านเหล่านาดีอำเภอเมืองขอนแก่นติดอบตบ้านว่านะครับ ราคาเปิดไว้ที่ 69,000 บาทครับ 69,000 บาทนะครับ สอบถามเพิ่มเติมได้ครับ เอกสารชุดโอนครบนะครับ โอเคนะครับ ถ้าว่าแพงก็ผ่านไป อย่าไปซีเรียสนะครับ รถ มันหายากแล้วครับหัวเดียว ครับวิ่งจากเชียงใหม่ถึงขอนแก่น ไม่ได้กินข้าวลิงครับ โอเคนะครับ สีสันก็ตามอายุมันนะครับ สีสันตามอายุนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ